ดันมาดี
ตั้งพี่ตั้งพี่ ตั้งไว้พี่ตั้งไว้
ยอม คนเดียว หมื่นนึงอ่ะ ให้ไหมครับ ให้เลย ให้ยืมนะเย้
ถ้าผมขอเลยนะ
เสือไม่ไหว ผ้าคลุมหัวแล้วก็ดัน
ดันให้เต็มดันให้เต็มฝ่ามือ
ดันให้เต็มฝ่ามือ
ต้านกัน
จักเทือนี่แปลว่าอะไรจักเทือ
เอาแรงเอาแรงมาดิ นั่นแหละใช่ครับมันโดนได้ขอด้านข้าง
ดันได้ขอด้านข้างใช่ไหมครับโค้ช มาไอ้รถทองพูนทองพูน แข็ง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  อันนั้นไหม ตากล้องมามุมนี้ตากล้องมามุมนี้
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
โค้ชเอาจริงดันไปใช่ไหมครับ
ใช่
จะเอาข้างหลัง
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
คือว่าดันที่เนี่ย
ใช่ครับที่ต้านไว้
เร็ว
ตัวสาม
ไปยังโค้ช
ไปเริ่มเร็ว
มาลงไปเร็ว มันสู้นะเนี่ย
ใช่พี่ต้อง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ดันต้านเนี่ยพี่ต้านพี่ต้านพี่ต้านสอง
ดันมาดี
ต้านพี่ต้านพี่ ต้านไว้พี่ต้านไว้
ยอม คนเดียว เฮ้ย
โอ้ตั้งตั้งตั้ง
แม่เขาเลื่อนเลยว่ะ คนมันแข็งเนาะ
ได้เป็นฟังเป็นฟัง
ทองพูนมันขนาดนี้เลยวะ
กำลังแขนมีแต่ยกแก้วเบียร์เปล่าครับ
เปลี่ยนฟังฮะ
มีแต่ยกแก้วเบียร์เปล่ากำลังแขน
อ้าวทำไม
มาสาม
แข็งแข็งว่ะอ๋อต้องสู้นะ
ใช่ต้องสู้ต้องสู้
ไม่สู้ได้ไงสู้แล้วมันแข็งขนาดนี้
หนึ่งไปเริ่มเร็ว
ทองพูน
แรงเร็ว
เอามึงมารถรอบนี้ เอายังเอาเลย
เร็ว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 แรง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 
ออกแรงหน่อยสิ
ออกแรงหน่อย
แรงแล้วนี่
ออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อย
โอ้
เร็ว มาแล้วมาแล้วเอาพี่เราดิ
โอ้
โอเคไปอะไรคนนั้นมันเขาต้องเหนื่อยพี่ไม่ได้เหนื่อยไอ้คนโดนดันต้องเหนื่อย
ครับผมเหนื่อย
แรงไม่มี
โอ้
อะไรเนี่ย
ขี้มูกเข้า
อะไรเนี่ยไปดูดิอะไรอ่ะ
โอ้
สั่งขี้มูกอ่ะ แรงมันดีจริงๆทองพูนอ่ะ
ไอ้ติดออกแรงด้วย โอ้
โห
ตัวมันเริ่มนี่ตัวมันเริ่ม
ดันมันแรงมันแรงดีจริงๆโอ้โห
นี่เอา
เห็นไหมล่ะขนาด ไอ้นนทกิจยังปิว
สองหนึ่งโอเคเป็นข้าง เป็นข้าง
สุดยอดสุดยอดแรงดีมาก
มึงมาอาจารย์
แรงโคตรดีเลยทองพูนครับ ดูเด็กขนาดนนทกิจยังปิว ยิ้มดากเลยกูเลย
โอ้ย ลิฟต์ ตัดไปลิฟต์ตัดไป ตัดไปลิฟต์
ต้านอะไรกูดมาเพียบเลย
แรงมันดี
โอ้ย
แรงดีมากทองพูน
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาดิ
โอ้ยแห้งดีเลย
มาดิ อ๋อ มาดิ
ใกล้วันแล้วครับน้องชายผมโบนัสให้ทุกคนรอเชียร์ให้กำลังใจด้วยร่างกายกลับมาแล้ว ความมั่นใจก็มากำลังใจจากแฟนคลับก็ทั่วประเทศที่เข้าไปรับชมทองพูนนะ โย โย ขอให้ได้โบนัสโบนัสแตกแน่นอนครับผม โบนัสแตกกัน1.7 ล้านนะครับ1,700,000แล้วก็ผมขอยืม10,000อ่ะ ให้ไหมครับ
ให้เลย
ให้ยืมนะเย่
ให้วันนั้นแตกให้เลย
ให้เฉยๆเลย
ให้เฉยๆเลย
เย้ เย้อะไรก็ให้เรื่องน้องๆในค่ายนำ เงิน10,000มึงจะใช้กูหลายอย่างเกินมั้ง ทองพูนดีๆฝากเชียร์ด้วยวันที่17เนาะในการวันไงเนาะ เย้
โอ้โน
เย้ เจียดเป็นเจียดเป็นเจียด เย้ ไอ้เจม
ไอ้กิม
เย้